สบายดียามเช้า มื้อนี้สุดหล่อไปส่งไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยบ่อยากไปเฮ็ดงานเด้ค้านขนาดหยุดมาสองอาทิตย์ค้านฮอดไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ปากกะแตกพอปากหนาวกะหนาวพี่น้อง อย่าภาพบรรยากาศการไปเฮ็ดงานมาให้เบิ่งเด้อบ่แม่นการไปเฮ็ดงานระหว่างการ ระหว่างนั่งรถไปเฮ็ดงานหน้าก็ได้โอ้ใจมันหนาวคักพี่น้อง เมื่อวานนี้หิมะกะตก โอ้บ่อยากไปเฮ็ดงานจักหน่อยเลยแต่ว่าก็ต้องได้ไปพี่น้อง เพราะว่าทุกอย่างมันก็ขับเคลื่อนด้วยเงินทั้งนั้นบ่ไปก็ต้องได้ไป อยากกินแซ่บอยากนอนอุ่นนอนอยู่ดีกินดีก็ต้องได้เฮ็ดงานพี่น้องอยู่ไสก็ต้องได้เฮ็ดงานหมด จะภาพบรรยากาศข้างนอกให้เบิ่งหนาวส่ำใด บรรยากาศข้างนอกพี่น้อง หนาวจอยๆ Outside how much?
Eight.
มีแต่สามองศาพุ่นนะเมื่อวานนี้หิมะตก ยังมีร่องรอยของมันอยู่เด้อ ขาวจานพานอยู่พี่น้อง พุ่นน่ะอยู่เทิงภูเขาพุ่น กะส่งเป็นตาหนาวติบ่ ข้างนอกแม่มีแค่สามองศาอุ้ยอายอาเย่มอนต้นเด้ Un año pasado aquí no hay, no? No, the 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 last time, no, the here no happy. And now uh, I think yesterday a lot, no, เสีย yesterday. ภาพบรรยากาศของการคนหิมะตกเมื่อวานนี้พี่น้อง ตกงวดแล้วนี่ทางนิ่งบ่ข่าวเด้ ไม่ yesterday a lot เนาะมีน่ะ <laughs> โอ้ยพี่น้อง เบิ่งภูเขาพุ่น ขาวจูนพูน เห็นสะพานตัวนี้คือพ่อสะพานอยู่กรุงเทพพี่น้องสะพานแค้นหั่นบ่ เขาจะฮ้องสะพานนี้ยังเฮออยู่กรุงเทพนะเห็นแล้วขึ้นฮอดบ้านโอ้ยอาเซีย <laughs> หิมะพี่น้อง บรรยากาศค่อนข้างซบเซาได้จักหน่อยหน้าหนาวก็สิเป็นประมาณนี้แหละอุ้ย a lot เส No the last time come down not like this, no? ตก
I
สิ ตกรอบแล้วนี่บ่ทั่วถึงแบบนี้ได้ No, the last year not like this eh? No, no, last year, no, last year when we go to up, no? ตกรอบแล้วนี่บ่เป็นจังซี่ได้พี่น้องหมู่แม่ข้าวจูนพูน อยู่บ่อนค่อยไปเฮ็ดงานพุ่นละ ตกรอบแล้วนี่มันบ่เห็นมันบ่ถึงขั้นแบบอัน ตกขนาดนี้แต่ว่าเมื่อวานนี้ตกทั้งวันทั้งคืน เฮ้ย หยุดไปสองอาทิตย์ก็ขี้คร้านได้จักหน่อย มันบ่อยากออกไปเฮ็ดงานย้อนมันหนาวนี่แหละพี่น้อง ย้อนมันหนาวนี่แหละ ก็เลยบ่อยากไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน แต่ว่ามันก็ต้องได้ไป อยู่บ้านก็คือว่าหั้นแหละเนาะ <laughs> ก็อยู่ซื่อๆ อู้ Arriva mucho eh No? You see the last time it's not like this. Mira arriba. <laughs> หลังคาขาวจุนพูน A lot here, no? Hombre. But another country more than this, no? โอ้ย เมืองที่แบบว่าพวกนอวงนอร์เวย์แถวนะพู้นน่ะมันแฮ่งสิหนาวกว่าบ่อนข้อยอยู่นี่ แต่ว่าอันนี้หิมะตกนี่ก็ตกแบบธรรมดาจิบๆ หนาวแต่ว่าก็คือสิบ่หนาวหลาย ชวนผัวมาเล่นก็บ่มาผัวก็ได้ ไปเล่นหิมะได้นะบ่ยอมไป โอ้เป็นตาอยากไปเล่นขนาดเทิงพู้นน่ะ I want to play. See that get a juego jugando. Careful is here. ตอนมานี่ผัวมาส่ง เพราะว่าผัวนางเข้ากะ นางเข้ากะบ่ายสองเลิกสี่ทุ่ม ตอนเช้าผัวมาส่งอาทิตย์นี้นะ อาทิตย์หน้านี่ได้มากับหมู่แล้ว จะได้นัดกับหมู่ไว้ โรงแรมนะเนี่ย hotel. I never walk come here before, but I I never know there here have karaoke then I never see this. เทิงแห้งจีข้าวชูนพูนพี่น้องเทิงนะ <laughs> ก็สิประมาณนี้นั่งรถก็จะประมาณ ห้าหกนาทีว้ายข้าวจูนพูนเสียพี่นะ เลิกงานก่อน เลิกงานก็จิมาถ่าย ระหว่างยืนท่าหมู่ ท่าหมู่ค่ะขึ้นเมือกับหมู่เสียมีละ Beautiful งามขนาดพี่น้อง ฮอดบ่อนเฮ็ดงานแล้ว โรงเรียนเด็กน้อย โรงอาหารก็อยู่หั่นแหละ นั่นล่ะโรงอาหาร เข้างานก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ เช่นเก่าเช่นเคย ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กัน ให้ช่องพ่อเมียเฮาเด้อ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> สบายดีเด้อ